ไหม มีใครเคยเห็นผมเดินเล่นแถวนี้บ้างไหม ไม่เคยนะครับแสดงว่าเกิดไม่ทัน นะฮะ <laughs> ก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นสุขุมทุกคนนะครับ ผมเต๋าเด้อครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ไม่ได้กลับมาขอนแก่นนานพอสมควร ครั้งนี้มีโอกาสได้มานะครับก็ขนเพลงของตัวเองมา ร้องให้ชาวขอนแก่นได้ฟังกันนะครับผมก็ เพลงที่จบไปเพลงแรกเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับเรื่องประโยคสัญญารักนะฮะ มีใครได้ดูหรือยังครับ ได้ดูแล้วนะฮะไปดูที่ไหนครับ ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะครับผมขอนแก่นใจเย็นนะฮะยังเดี๋ยวมานะฮะ ยังไม่มาถึงโรงที่ขอนแก่นนะครับใจเย็นก่อนนะฮะ ก็เป็นเพลงประกอบนะครับชื่อเพลงว่าสัญญารักนะครับชอบไหมครับ ชอบแล้วโหลดด้วยนะฮะ <laughs> ก็ฝากหนังด้วยรายการประโยคสัญญารักนะครับผมก็เป็นหนังเรื่องที่2นะครับของเต๋านะครับก็ฝากด้วยนะฮะ อ่ะเพลงต่อไป ให้ทาย